ระหว่างที่มนุษย์ทำสงครามกัน ก็มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตประหลาดๆหรือสัตว์ประหลาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ Is-Sara ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าของผมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้รวบรวมเรื่องเล่าเกี่ยวกับการค้นพบสิ่งมีชีวิตประหลาดๆในสงครามโลก 8 เรื่อง มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ซึ่งแต่ละตัวจะแปลกขนาดไหน และจะเหมือนในหนังที่เราเคยดูกันไหม ก่อนอื่นครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ไปชมเนื้อหากันเลย เริ่มจากจระเข้ทะเล U-28 ในสงครามโลกครั้งที่ 1 มีเหตุการณ์ที่เรือกลไฟไอบีเรียนของอังกฤษกำลังจะออกจากชายฝั่งไอร์แลนด์นั้น ได้โดนเรือดำน้ำเยอรมัน U-28 โจมตีอย่างไม่ทันรู้ตัวทำให้เรือไอบีเรียนหลังโดนตอร์ปิโดของเรือดำน้ำเยอรมันไปจังๆ2ลูก เกิดความเสียหายหนักมาก จนเรือได้จมลง ซึ่งการจมลงของเรือในสงครามโลกนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในภาวะสงคราม ในเส้นทางการเดินเรือที่อันตราย แต่การจมของเรือลำนี้กลับไม่ปกติ เพราะมีบทความของกัปตันเรือ U-28 บารอนฟอนฟอสเนอร์ ที่ถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของเยอรมันในปี 1933 ในบทความของกัปตันฟอสเนอร์กล่าวว่าหลังจากจู่โจมเรืออังกฤษสำเร็จ เขาได้ขึ้นไปอยู่บนเรือดำน้ำในส่วนบังคับการ เขาเฝ้ามองการจมเรือของเรือกลไฟอังกฤษ เพื่อสังเกตสถานการณ์ หลังเรือกลไฟจมหายลงไปในทะเลประมาณ 25 วิ เรือกลไฟอังกฤษก็เกิดระเบิดใต้น้ำขึ้น และเขาสันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะการระเบิดของหม้อน้ำเรือ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ปกติที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เขาก็ได้ยืนยันว่าภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้น และกำลังจะกลับเข้าเรือดำน้ำ แต่เขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเขาเห็นเหตุการณ์หลังจากนั้น มันมีสัตว์แปลกประหลาดขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายจระเข้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ความยาวของสัตว์ประหลาดนั้นประมาณ 20 เมตร มีขาคู่หน้าและคู่หลัง ที่มีลักษณะที่แข็งแรงเหมาะกับการว่ายน้ำ ส่วนหัวมีลักษณะเรียวยาวไปถึงจมูกเหมือนจระเข้ เขายืนตะลึงและมองมันประมาณ 10-15 วิ ในระยะห่างจากเขาเพียง 100-150 เมตร โดยประมาณ และด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนกลางวัน เขาจึงมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นมีนักวิเคราะห์และนักเชี่ยวชาญทางด้านสัตววิทยาแห่งเบลเยียม เบอร์นาร์ด อูเวลมง ที่บัญญัติศัพท์คำว่าวิทยาสัตว์ลึกลับ หรือคริปโตซูโลจี และหนังสือที่เกี่ยวกับงูทะเล ได้วิเคราะห์ว่าสิ่งมีชีวิตที่เห็นนั้นน่าจะเป็นทาราโตซูเชีย ซึ่งเป็นตระกูลของจระเข้ยักษ์จากยุคไดโนเสาร์ แต่เขาก็ไม่เชื่อกัปตันนี้เท่าไหร่ เพราะว่ากัปตันฟอสเนอร์ได้เล่าว่าพยานที่พบเห็นคือลูกเรือของเขา 7 คน แต่ทั้งหมดได้เสียชีวิตหลังเรือดำน้ำ U-28 ถูกจมลงในสงคราม และผู้รอดชีวิตที่เป็นลูกเรือของเรือกลไฟอังกฤษ 61 คน ก็ให้การไม่สอดคล้องกัน เหตุการณ์ครั้งนี้จึงสรุปได้ยากว่ามีจระเข้ยักษ์ตัวนี้อยู่จริงๆหรือไม่ เรื่องที่ 2 The Little Bigfoot หรือ Bigfoot ตัวเล็ก มันเป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของจอห์นแมคคินนอน นักสัตววิทยาชาวอังกฤษที่โด่งดังในปี 1990 เขามีชื่อเสียงจากการช่วยทำให้ค้นพบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 3 ชนิด ในเขตอนุรักษ์ซูงกวางของเวียดนาม ซึ่งมีข้อความในหนังสือเขาว่า จริงๆ แล้วเขาอาจจะเจอสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดา ซ่อนอยู่ในป่าตะวันออกเฉียงใต้ โดยเล่าจากประสบการณ์เขาเอง แมคคินนอนเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเดินสำรวจไปในป่ารัฐซาบาของมาเลเซีย เขาเขียนในบันทึกว่า ผมได้เจออะไรบางอย่าง ที่ทำให้ผมเกือบหยุดหายใจ มันสร้างความประหลาดใจให้กับผมจนต้องก้มลงคุกเข่าตรวจสอบมันอย่างละเอียด สิ่งที่ผมเจอคือรองเท้าที่เหมือนมนุษย์มาก แต่ผมมั่นใจเลยว่ามันไม่ใช่มนุษย์แน่ หัวแม่เท้าของมันและส้นเท้าเหมือนมนุษย์มาก แต่ฝ่าเท้านั้นสั้นไป และก็กว้างกว่ามนุษย์ แถมส่วนหัวของแม่เท้าก็อยู่ตรงข้ามกับส่วนที่เป็นโค้งเว้าของเท้ามนุษย์ ซึ่งมันทำให้ผมขนลุก ในหัวผมตอนนั้นกลัวมาก และอยากจะกลับบ้านโดยทันที เมื่อผมกลับมาที่เรือ ได้เล่าเรื่องที่ผมเจอให้กับคนเรือของผมฟัง เขาไม่มีท่าทีแปลกใจเลย และบอกว่าคุณน่าจะเจอรอยเท้าของคนป่า หรือบาทาทุสซะแล้วล่ะ มันทำให้ผมไม่สบายใจหลังการค้นพบมัน แล้วก็ไม่อยากเจอสิ่งที่ผมไม่รู้จักและไม่เข้าใจ ทำให้การสำรวจในเดือนต่อๆมาของผม หลีกเลี่ยงการเดินผ่านพื้นที่บริเวณนั้นเป็นพิเศษ แต่ผมกลับเสียดายที่ผมเสียโอกาสในการสำรวจนั้นต่อ และไม่มีโอกาสกลับไปเวลานั้นอีกแล้ว ซึ่งเรื่องเล่าในประสบการณ์ของแมคคินนอนทำให้เกิดความสนใจในตำนานของบาทาทุสหรือ Little Bigfoot เป็นวงกว้าง และคาดว่ามันน่าจะอาศัยหลบซ่อนอยู่บริเวณป่าของเกาะบอร์เนียว และภูมิภาคอินโดจีน ซึ่งมีสิ่งที่ช่วยการยืนยันของแมคคินนอนนั่นก็คือ บันทึกของหนังสือ Strength But Two Story of the Vietnam War ของเกรก พีเจ จอร์เกนสัน ตามรายงานของจอร์เกนสัน ได้เล่าว่าทหารอเมริกัน 6 นายเข้าไปในป่าเวียดนาม และเขาก็พบเห็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายลิง สูงประมาณ 150 เมตร หรือ 5 ฟุต ปกคลุมด้วยขนสีแดง เดินผ่านมาที่โล่งแจ้ง โดยทหารสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นลิงอุรังอุตัง แต่ต่อมานึกขึ้นได้ว่าไม่มีลิงอุรังอุตังในเวียดนาม แต่น่าเศร้ามันไม่มีข่าวสิ่งมีชีวิตนั้นอีกแล้ว เพราะอาจเป็นไปได้ว่าหน่วยบิน 101 น่าจะทิ้งระเบิดทำลายสัตว์ประหลาดนี้จนสูญพันธุ์ไปเสียแล้ว ถ้าใครเคยไปเที่ยวป่าบริเวณนั้นแล้วเจอ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ 3. มังกรบอสโน ทะเลสาบบอสโน อยู่ทางใต้ของกรุงมอสโก ที่เป็นทะเลสาบที่ไม่กว้าง แต่ว่ามีความลึกกว่าปกติมาก และมักจะมีเรื่องเล่าแปลกๆที่เกี่ยวกับทะเลสาบแห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่นการเห็นสัตว์ประหลาดที่อยู่บริเวณทะเลสาบแห่งนี้ ในคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าแปลกๆ2เรื่องนะครับ ของสัตว์ประหลาดที่คนพบเจอในทะเลสาบแห่งนี้ให้เพื่อนๆฟัง เมื่อย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 13 ได้มีตำนานเล่าว่ากองทัพตาต้าของมองโกที่ยกทัพมาโดยปาตูข่าน ซึ่งเป็นหลานชายของเจงกิสข่านกำลังเดินทางไปทำสงครามที่นอฟโกรอดซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของรัสเซียสมัยนั้น ในระหว่างการเดินทางได้ตัดสินใจหยุดพักที่ทะเลสาบแห่งนี้ ระหว่างที่หยุดพักจู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดคล้ายสัตว์เลื้อยคลานพุ่งออกมาจากทะเลสาบและจู่โจมทหารและม้าของกองทัพมองโกทำเอากองทัพของมองโกหนีกันโอลหม่าน ซึ่งเขาคิดว่าการถูกสัตว์ประหลาดตัวนี้จู่โจมเป็นลางไม่ดีในสงคราม เพราะบางคนคิดว่ามันน่าจะเป็นมังกรที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นไม่พอใจ กองทัพมองโกจึงตัดสินใจยกทัพกลับ และเรื่องเล่าต่อมาในทศวรรษที่ 19 ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในขณะที่กองทัพนาซีลุกรานรัสเซีย ชาวบ้านแถวนั้นได้เล่าว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็กระโจนงับเครื่องบินไปหลายลำ ซึ่งบอกว่าความยาวของตัวมันประมาณ 5 เมตรเลย หลังจากนั้นก็มีหลายตำนานที่เล่าเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดในทะเลสาบบอสเนียทำให้มีชื่อเสียงมากขึ้น และน่าจะดังพอๆกับสัตว์ประหลาดล็อกเนสเลย ต่อมาในปี 2002 กลุ่ม UFO ที่ไม่ใช่ UFO ต่างดาว แต่เป็นองค์กรของรัสเซีย ได้จัดโครงการยิงคลื่นโซน่าลงไปยังก้นทะเลสาบแห่งนี้ เพื่อศึกษาเรื่องสัตว์ประหลาด เมื่อยิงคลื่นโซน่าและวิเคราะห์กลับพบว่ามีบางสิ่งที่คล้ายกับเยลลี่ขนาดใหญ่ที่ใต้ก้นทะเลสาบ ซึ่งถ้าเป็นประเทศอื่นอาจจะส่งคนหรืออุปกรณ์ลงไปสำรวจ แต่ที่นี่คือที่ไหนครับ ที่รัสเซียที่มาของโหดสลัดรัสเซียนี่ไม่เกินจริงเลย เขาได้ทำการหย่อนระเบิดลงไปที่ก้นทะเลสาบแล้วกดระเบิด เพื่อหวังให้มีบางอย่างลอยขึ้นมา แต่หลังจากทำการระเบิดนั้นไปแล้ว กลับไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลย จึงทำให้ไม่สามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่พบเจอกันหลาย ๆ ครั้งนั้นคืออะไรกันแน่ ข่าวของสัตว์ประหลาดนี้ได้ทำให้เกิดสมมติฐานมากมาย เช่น อาจเป็นปรากฏการณ์ของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ลอยจากก้นทะเลสาบทำให้มีฟองอากาศบนผิวน้ำทำให้อาจดูเหมือนรูปหัวมังกร ที่ชาวบ้านละแวกนั้นเห็นบ่อยๆ หรืออาจเป็นไดโนเสาร์หนึ่งในตระกูลไซแนปซิสและนักฟิสิกส์บางคนก็บอกว่าอาจเป็นภาพหลอกตาของการสะท้อนของทะเลสาบ ส่งผลให้เกิดการหักเหของแสงกับผิวน้ำที่มีลักษณะคล้ายหัวมังกร หรือสัตว์ขนาดใหญ่ และมักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อน ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านในเวลานั้นเอง 4. สุนัขล่าเนื้อแห่งมอน สุนัขล่าเนื้อแห่งมอนที่อ้างอิงจากประสบการณ์ทหารผ่านศึกชาวแคนาดา F.J. Newhouse ในสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่หลุมเพาะมอนส์เยอรมนี โดยคนยุโรปเชื่อกันว่าเป็นความจริง ไม่ใช่นิยาย เพราะต้องใช้เวลาถึง 4 ปีในการอธิบาย และใช้หลักฐานที่มีความเป็นไปได้ เนื่องจากคนที่ไม่ได้อยู่สถานการณ์สงครามในตอนนั้นมองว่าทหารอาจอ่อนล้า ตื่นกลัว และจิตใจอ่อนไหว เพราะมีการสูญเสียทหารที่เยอะมาก จึงอาจทำให้เกิดจิตปรุงแต่งขึ้นมาเอง จนเป็นอุปทานหมู่ขึ้นมา แต่สำหรับทหารเหล่านั้นได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่ามันคือเรื่องจริง ซึ่งถ้าจะถามว่าทำไมทหารเหล่านั้นถึงคิดว่าเป็นสัตว์ประหลาด แล้วทำไมต้องเป็นสุนัขล่าเนื้อล่ะ เรามาลองฟังตามคำบอกเล่าของทหารกันนะครับ เขาเล่าว่าช่วงคืน 17 พฤศจิกา 1914 หัวหน้าหน่วยเยสเคตได้พาทหาร 4 นายเข้าไปในพื้นที่โนแมนแลนด์ซึ่งพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ในสงครามจะเป็นบริเวณสนามรบระหว่างทหารสองฝั่งที่เป็นระยะยิงของปืนคกหรือว่าปืนกลหนักทั้งสองฝ่ายจะมีพวกทุ่นระเบิดกับดักหรือสารพิษเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามบุกเข้ามายากขึ้นถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายเมื่อเขาได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วกลับเข้ามาในฐานและรอเพื่อนคนอื่นกลับมาแต่เขากลับออกมาได้คนเดียวทหารอีก4นายยังคงไม่ออกมาและคิดว่าทหารคนที่เหลืออาจถูกศัตรูสกัดกั้นการทำภารกิจทำให้ต้องหลบซ่อนก่อนแต่หลายวันผ่านไป4คนนั้นก็ยังไม่ออกมาจึงได้ออกตามหาและพบว่า4นายนั้นเป็นศพไปแล้วแต่ที่แปลกก็คือรอยแผลที่ทำให้เสียชีวิตนั้นไม่ใช่รอยของกระสุนปืนแต่กลับเป็นรอยฟันของสัตว์ที่คอและคืนที่ผ่านมานั้นได้ยินเสียงร้องโหยหวนของสุนัขล่าเนื้อดังไปถึงหลุมเพาะของทหารฝ่ายอังกฤษหลังจากที่ทหารคนอื่นๆได้รู้เรื่องราวนี้ก็เรียกเสียงหอนของสัตว์นี้ว่าเป็นเสียงของสุนัขล่าเนื้อแห่งมอนส์ การลาดตระเวนครั้งแล้วครั้งเล่าของทหารอังกฤษก็เจอเสียงหอนนี้ตลอดในช่วง2ปีแห่งสงครามและมีการโจมตีของสัตว์ประหลาดนี้อยู่บ่อยครั้ง และทุกครั้งจะมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่คอของศพเสมอจึงทำให้ทหารเหล่านั้นมีความกลัวทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหอนของสุนัขล่าเนื้อและในบางครั้งก็มีทหารหน่วยนี้เห็นเงาเป็นรูปร่างสุนัขล่าเนื้อขนาดใหญ่วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงียบๆข้างหลุมเพาะซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่ทหารหน่วยนี้นำมาเล่าแรกๆก็ไม่มีคนเชื่อแต่พอเห็นศพว่ามีบาดแผลที่คอและไม่มีรอยกระสุนปืนก็เริ่มเชื่อกันว่าสุนัขล่าเนื้อแห่งมอนส์อาจเป็นเรื่องจริงก็ได้โดยมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่คิดว่าเป็นการทดลองของดร.ฮอกมุลเลอร์ของกองทัพเยอรมันโดยผ่าตัดสมองชายที่คลั่งและมีความเกลียดชังทหารฝ่ายอังกฤษสูงโดยเอาสมองชายคลั่งคนนี้มาใส่ในสุนัขไซบีเรียนขนาดใหญ่และว่ากันว่าด็อกเตอร์คนนี้สามารถผ่าตัดได้สำเร็จสุนัขดัดแปลงตัวนี้ได้ถูกฝึกและเลี้ยงดูอย่างระมัดระวังเพราะสุนัขตัวนี้มีความดุร้ายมากจนเมื่อถึงเวลาที่สุนัขดัดแปลงนี้มีความพร้อมสมบูรณ์ที่จะนำมาใช้งานก็ทำการนำมาปล่อยไว้ที่โนแมนแลนด์เพื่อดักโจมตีของทหารฝ่ายอังกฤษแต่เอกสารการทดลองของดร.ฮอคมุลเลอร์นี้ได้หายไปจากห้องเก็บเอกสารของเขาหลังเขาตายจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เรื่องที่ 5 งูคองโก ในสงครามนั้นการสอดแนมทางอากาศเป็นการที่ได้รู้ตำแหน่งและข้อมูลของศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพสูงวิธีหนึ่งโดยจะใช้การถ่ายรูปทางอากาศเพื่อมาวิเคราะห์ที่ฐานแต่ครั้งนี้นักบินพันเอกเลมีฟานเลียสกลับเอาข้อมูลที่ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นข้อมูลของสิ่งมีชีวิตคล้ายงูแต่มันมีขนาดใหญ่กว่าที่ทุกคนคิดมากและที่สำคัญเขาได้ถ่ายรูปทางอากาศกลับมาด้วยโดยระหว่างที่พันเอกเลมีทำการบินอยู่เหนือคองโกด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และกำลังจะกลับมาจากภารกิจนั้นเขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่เกล็ดด้านบนเป็นสีเขียวเข้มและสีน้ำตาลด้านล่างเป็นสีขาวอมน้ำตาลผิวมันแวววาวส่วนที่ท้องจะเป็นสีขาวคาดว่ามีความยาวถึง15เมตรและเขาได้ถ่ายรูปไว้ทันแต่ขณะที่เขาจะวนเครื่องไปเพื่อถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งงูกลับโผล่หัวขึ้นและมีลักษณะที่จะโจมตีเครื่องบิน เขาจึงต้องตัดสินใจบินกลับมาที่ฐานทัพกองทัพอากาศเบลเยียม คามินาในประเทศคองโกที่ถูกยึดครองโดยเบลเยียมในปี 1959 ซึ่งคนในพื้นที่คิดว่ามันคืองูเหลือมหินแอฟริกา เพราะว่าขนาดใหญ่โตของมันที่อาจจะเป็นลูกหลานของงูยักษ์ จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายด้วยผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ได้วิเคราะห์จากต้นไม้และเนินเขาข้างเคียง และได้สรุปคร่าวๆว่าถ้าเป็นรูปถ่ายจริง งูจะมีความยาวถึง 39-45 ฟุต หรือ 12-14 เมตร ซึ่งงูที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบเจอ จะมีความยาว 42 ฟุต แต่งูนั้นได้สูญพันธุ์ไปหลายล้านปีแล้ว และภาพถ่ายที่ถ่ายมานั้นมีความเบลอสูง เพราะการสั่นไหวของเฮลิคอปเตอร์ จึงสรุปไม่ได้ว่าเป็นภาพของงูยักษ์จริงหรือไม่ เรื่องที่ 6 คราเคน คราเคนเป็นสัตว์ประหลาดที่เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่า นิยาย หรือแม้กระทั่งภาพยนตร์ แต่การค้นพบปลาหมึกยักษ์และเผชิญหน้าจริงๆของคราเคนที่มีชื่อเสียงที่สุดนั้น น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เรื่องมีอยู่ว่ามีอยู่คืนหนึ่ง เรือลากอวนของทหารอังกฤษที่จอดเรือนอกเกาะมัลดีฟในมหาสมุทรอินเดีย เอจีสตาร์กี้ลูกเรือคนหนึ่งที่อยู่บนดาดฟ้าของเรือและกำลังตกปลาอยู่ เขาได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างในน้ำ เขาได้เห็นลูกกลมๆสีเขียว กระทบกับแสงของเรือ มันทำให้เขารู้ว่านั่นคือดวงตาอะไรสักอย่าง แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่มาก จากนั้นเขาก็เห็นจุดดำๆขนาดใหญ่ลอยผ่านเรือเข้าไป ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่ามันคือปลาหมึกยักษ์แน่ๆ สตาร์กี้จึงเดินไปตามความยาวของเรือ เพื่อวิเคราะห์ความยาวของตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้ จนเขาได้เห็นหัวและหนวดของมัน ซึ่งจากที่วิเคราะห์และเทียบเรือของเขาแล้ว มันน่าจะมีความยาวประมาณ 170 ฟุต หรือประมาณ 53 เมตร ซึ่งยาวกว่าหมึกยักษ์ปกติที่เคยบันทึกไว้ถึง 3 เท่า แต่ที่น่าสังเกตก็คือ สตาร์กี้ไม่เรียกลูกเรือคนอื่นมาดูสัตว์ประหลาดตัวนี้กับเขา ทั้งที่มันเข้ามาใกล้เรือมาก อาจทำให้เกิดอันตรายต่อเรือได้ จึงทำให้เรื่องนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาเห็นจริงหรือไม่แต่ก็มีผู้ที่เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ เพราะสัตว์สายพันธุ์ปลาหมึกที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกนั้น อาจจะมีความยาวที่มากกว่า100 ฟุต และมีเรื่องเล่าการเจอสัตว์ประหลาดปลาหมึกยักษ์หลายเรื่องตั้งแต่สมัยโบราณ ทำให้บางคนยังเชื่อว่าในทะเลลึกนั้นน่าจะมีสัตว์ประหลาดที่เราไม่รู้จัก รวมถึงคราเคนปลาหมึกยักษ์นี้ด้วย เรื่องที่ 7 อสูรแห่งม็อกบาร์ก เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของทหารอเมริกันจำนวนมากที่พบเจอกับสัตว์ประหลาดนี้ในสงครามเย็น ซึ่งก็มีตำนาน2เรื่องที่สอดคล้องกันกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ผมขอเริ่มจากเรื่องเล่าของทหารอเมริกันที่เจอกันก่อนนะครับ ในช่วงสงครามเย็น มีทหารอเมริกันที่ประจำการอยู่ที่กองทัพอากาศฮาน ทหารอเมริกันจำนวนหนึ่งเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับรูปร่างคล้ายหมาป่า ขณะลาดตระเวนข้างๆฐานที่มีป่าล้อมรอบ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง ทหารที่เข้าเวรได้รับสัญญาณ พบว่ามีบางอย่างเตะเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งมีชีวิตเข้ามาในบริเวณฐาน จึงได้ออกไปตรวจสอบบริเวณที่สัญญาณเตือนภัยดัง และได้พบสิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายสุนัข ซึ่งมันยืนสองขาหลังคล้ายมนุษย์ เขาตกใจและแอบมองดูอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่มันจะกระโดดข้ามรั้วของฐานไป และคิดว่า มันไม่ใช่คนและไม่ใช่สัตว์ปกติอย่างแน่นอน เพราะรั้วฐานนั้นค่อนข้างสูง เกินกว่าจะมีสัตว์หรือมนุษย์ที่มีพละกำลังสามารถกระโดดข้ามได้ และเมื่อสัตว์ร้ายข้ามรั้วไปแล้วก็หายเข้าไปในป่า ทหารนายนั้นจึงแจ้งศูนย์ แล้วจัดชุดลาดตระเวนพร้อมสุนัขดมกลิ่นเข้าไปในป่าเพื่อหาสิ่งมีชีวิตที่เขาได้เจอ แต่เมื่อเข้าไปในป่าสักระยะหนึ่ง สุนัขดมกลิ่นก็มีอาการแปลกไป ไม่ยอมเดินเข้าไปในป่าเพื่อทำภารกิจต่อ จึงต้องยกเลิกภารกิจติดตามเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นไป ส่วนตำนานพื้นบ้านแถวนั้นก็มีเรื่องเล่าสัตว์ประหลาดนี้ว่า มนุษย์หมาป่าเนี่ยคือโทมัส โยฮันเนส ผู้หลบหนีจากกองทัพนโปเลียน เขาถูกกล่าวหาว่าเขาได้สังหารครอบครัวชาวบ้านในเขตม็อกบักในปี 1812 ระหว่างเดินทางไปฝรั่งเศส ซึ่งทำให้เขาถูกสาปให้เป็นมนุษย์หมาป่า โดยภรรยาของชาวบ้านคนนั้นที่กลับมาเจอ โดยสาปด้วยความเศร้าปนความโกรธว่า ต่อแต่นี้ไปเมื่อจันทร์เต็มดวงเมื่อใด เจ้าจะกลายเป็นหมาป่าคลั่ง ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นคนปกติหรือว่าเป็นแม่มด แต่หลังจากที่เธอสาปเสร็จ เขาก็กลายเป็นหมาป่าขนาดใหญ่ที่บ้าคลั่ง และมีความโกรธต่อเธอ เขาได้ตะปบไปที่หัวของเธอจนกะโหลกแตก แล้วหนีเข้าไปในป่า พวกชาวบ้านที่ต้องการกำจัดสัตว์ร้ายนี้ก่อนที่จะทำอันตรายต่อคนในหมู่บ้าน ได้ออกตามล่าหามนุษย์หมาป่าตัวนี้อย่างไม่ลดละ และในที่สุดมนุษย์หมาป่าก็ถูกกำจัดที่เมืองวิสลิส และได้สร้างบ้านศักดิ์สิทธิ์อารมณ์เดียวกับศาลเพียงตาบ้านเราไว้ที่นั่น เพื่อขับไล่มันออกจากหมู่บ้านด้วยแสงเทียน นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีสมคบคิดว่ามนุษย์หมาป่าที่เจอนั้นอาจเป็นทหารดัดแปลงของเยอรมันที่สร้างมาเพื่อซุ่มโจมตีศัตรูที่เข้ามาในป่านี้ เรื่องที่ 8 บิ๊กฟุตแห่งรัสเซีย เพื่อนๆคงรู้ดีว่ามีเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับบิ๊กฟุตอยู่บ่อยครั้ง แต่ในช่วงสงครามโลกก็มีคนเห็นบิ๊กฟุตแถวๆรัสเซียเหมือนกัน บนเทือกเขาคอเคซัสพาเมียของรัสเซียในปี 1925 เป็นช่วงที่ขับไล่ทหารรัสเซียขาวโดยกองทัพแดงของรัสเซีย กองทัพแดงของรัสเซียได้ค้นหาฐานที่มั่นของกองทัพขาวยังไม่ลดละ จนมาได้ยินเรื่องเล่าของสัตว์ร้ายแห่งเทือกเขาแวนเมื่อเขามาถึงหน้าถ้ำที่ดูเหมือนเป็นฐานที่มั่นของกองทัพขาวที่ตามหา เขาจึงส่องไฟไปในถ้ำ แต่ก็ต้องตกใจ เพราะมีสิ่งมีชีวิตที่ขนปกคลุมทั่วร่างกายวิ่งออกมาหาพวกเขา ด้วยความตกใจ ทหารกองทัพแดงได้สาดกระสุนเข้าไปในถ้ำเพื่อป้องกันตัว ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นถูกยิงเข้าไปหลายนัด มันทำท่ายืนสองเท้างุนงงและหวาดกลัว ก่อนที่จะล้มลงด้วยความเจ็บปวด หลังจากที่มันนอนแน่นิ่งแล้ว จึงเข้าไปตรวจสอบและพบว่ามันเสียชีวิตไปแล้ว นายพลมิคาอิล สเตฟานโนวิช โทปิสกี้ เข้าไปตรวจสอบร่างกายสิ่งมีชีวิตนั้น ตอนแรกเขาคิดว่ามันคือลิง แต่เท่าที่เขารู้ในพาเมียไม่มีลิง ยิ่งกว่านั้น เมื่อเขาได้ตรวจสอบต่อไป มันกลับกลายเหมือนมนุษย์เสียมากกว่า ซึ่งให้แพทย์ทหารประจำหน่วยเข้ามาตรวจสอบ เขาได้ให้ความเห็นว่ามันไม่เหมือนมนุษย์โดยสิ้นเชิง แต่ก็ไม่ใช่ลิงเหมือนกัน แต่ที่รู้ๆก็คือมันเป็นตัวผู้ที่สูงประมาณ 2 เมตร ถูกปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาล บริเวณใบหน้าก็เหมือนลิง สิ่งมีชีวิตนี้มีหน้าอกที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ แขนขายาว มือกว้างกว่ามนุษย์เล็กน้อย เท้ามีลักษณะกว้างและสั้นกว่ามนุษย์มาก แต่ไม่สามารถสรุปได้ว่ามันคืออะไร และดุร้ายหรือไม่ แต่ด้วยสภาวะแวดล้อมตอนนั้นไม่สามารถนำร่างกลับมาได้ จึงทำการฝังร่างนั้นไว้ที่หินใกล้ปากถ้ำและน่าเสียดายว่าเขาไม่มีกล้องติดไปด้วย และไม่ได้ตัดชิ้นส่วนบางชิ้นมาพิสูจน์ต่อที่ฐาน จึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าบิ๊กฟุตแห่งรัสเซียนั้นมีจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องเล่าของผม ชอบเรื่องไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับผม